วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการต้มเกลือสินเธาว์เขาทำกันยังไง มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ขึ้นชื่อของบ้านโนนกอกหมู่หนึ่งตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันนี้เราจะพาท่านมาดูว่า สิ่งที่เราไปต้มแล้วเป็นเกลือออกมาจะทำยังไง อันดับแรกนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญถ้าไม่มีเขาเราก็จะไม่ได้ดินเกลือ หรือบ้านเราบอกว่าดินเอียดนั่นเองมันจะขึ้นสีขาวๆ เราจะมาสาธิตกัน ว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ มาซึ่ง ดินที่เราจะไปต้มให้เป็นเกลือ เกลือที่เรากินเนี่ยนะคะ ทำปลาร้านี่สุดยอดของหมู่บ้านของเราเลยนะคะ ขึ้นชื่อมากนะคะ เราจะมาทำอย่างนี้อ่า พอเราได้ดินเกลือนี่ประมาณพอสมควรแล้ว เราจะนำไปแช่น้ำ การแช่น้ำเราทำยังไง ถึงจะได้ ให้ได้น้ำเค็มออกมา ซึ่งเราจะไปต้มให้เป็นเกลือ นี่คือบ่อบ่อแช่ดิน ซึ่ง การที่เราแช่มันเราจะกลั่นกลั่นเป็นน้ำออกมาเพื่อที่จะนำไปต้มนะคะ ตรงนี้ หลังจากที่เราแช่แล้ว อ่าเขาเรียกว่าน้ำเค็มออกไปหมด มันจะเหลือเป็นดินอย่างนี้ เราต้องเอาขึ้นมาให้หมด ดินเก่าเราขึ้นมาให้หมดนะคะ ตรงนี้ จะเป็นอ่างที่เราแช่ หลังจากที่เราเอาดินเก่าออกไปเราก็จะเอาดินใหม่ ที่เรา
น้ำเสียอยู่จะตักใส่ถังแดงให้ค่อยน่ะ
ที่เรากวดได้เมื่อกี้นะคะ มาแช่น้ำแล้วมันก็จะไหลออกมาตรงนี้ เนี่ยค่ะ ไหลออกมาแล้วก็จะเป็น
น้ำเจียเลยน่ะ
ได้น้ำได้น้ำลักษณะอย่างนี้ จะเค็มมาก ลองดูนะคะ จะเค็มมากเลย แล้วเราจะเอาน้ำตรงนี้น้ำดิบเขาเรียกว่าน้ำเกลือดิบ นำไปต้ม จะได้เกลือสินเธาว์นะคะ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากระทะทางบ้านเรานะเขาจะเอาแผ่นแผ่นเรียบนะคะ สังกะสีแผ่นเรียบมาทำเป็นกระทะ ซึ่งตัวนี้เราจะก่อไฟให้แรง แล้วก็ต้มน้ำเกลือดิบที่เราได้นะคะ ให้ตกผลึกนะคะ ตกผลึก ดูตัวอย่างนะคะ นี่ เขาก็จะเริ่มเป็นเกลือ เราจะต้มจนกว่าน้ำแห้งหมด ถ้าน้ำแห้งหมดมันก็จะเป็นเกลืออย่างนี้เต็มกระทะ เราถึงจะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ เนี่ยหลังจากที่เราน้ำเกลือตกผลึกเสร็จแล้ว เราจะตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้นะคะ น้ำก็จะไหลลงออกให้หมด มันก็จะแห้ง แห้งแล้วก็จะเป็นเกลือ ซึ่งเราใช้ประโยชน์ได้ทันทีนำไปกินไปต้ม ใส่ อาหารนะคะ ได้เครื่องปรุงรสได้ทุกอย่าง ปรุงรสอาหารได้ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์เกลือ นี่นะคะ จะเป็นภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นของเรานะคะ บ้านโนนกอกหมู่หนึ่งตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ขอฝากไว้นะคะ โนนกอกฮักแพง แหล่งเกลือสินเธาว์ นาข้าวเป็นหลัก ภูมิฟักภูมิปัญญา รักษาวัฒนธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาค่ะ สวัสดีค่ะ